สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้แม่นางตองอูมาถึง ที่เราจะทำการแสดงในค่ำคืนนี้ค่ะ ณ วัดพระธาตุหมื่นหินค่ะ อยู่อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พี่น้องบรรยากาศ อุ้ย เข้ามาขนหัวลุก ขนหัวลุกยาบยาบอยู่ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา พี่น้องค่ะ บรรยากาศ อันนี้เป็นบุญอะไรคุณแม่ บุญกฐินนะคะ บุญกฐิน พี่น้องชมบรรยากาศ อันเห็นกระเทยย่างไปทางนั้นบ่จ้า บ่ อันนี้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ พี่น้อง อุ้ย งานยิ่งใหญ่อลังการหลาย พี่น้องค่ะ สาธุ สาธุ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เฮ็ดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน มีแต่คำว่ารวยๆ เฮงๆ ปังๆ มอบให้แก่ FC แฟนคลับแฟนหมอลำ FC ทั้งใกล้ทั้งไกล สู่หม่องสู่บ่อนจ้า พี่น้องค่ะ บรรยากาศสร้างเจดีย์ อันนี้เป็นบุญกฐินนะคะ เพื่อสมทบสร้างพระธาตุ พระธาตุหมื่นหิน วรวิหาร มื้อนี้แม่นางตองอูคิดว่าโรงทานกะสิหลายนะคะ โรงทานนี่เป็นเต็นท์ เป็นเต็นท์เรียงไป เวทีหมอลำจะอยู่ด้านนู้นนะคะ ได้ยินว่าอันคุณแม่นั่น อันร้านไอศกรีมเพิ่นว่าเวทีสิอยู่ฝั่งพุ้นแม่นบ่แม่ คุณแม่คือมาแต่เช้าแท้อะ
มานอนแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ
อ๋อ มานอนแต่เมื่อคืนนี้ ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่จ้ะ
ฝันดีอยู่ติ
ฝันดีอยู่
บ่
จ้ะ
จ้ะ
อันเมื่อคืน
ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่าเห็นโลง เห็นโลงสามโลง แต่ว่ามีเงินเต็มก็เต็มโลงศพเนาะ เห็นเงินเต็มโลง แล้วก็เห็นแหวนเพชรแล้วก็เต็ม แล้วก็มาฝันเห็นสร้อยทองคำก็เต็ม มีสามโลงเนี่ยเมื่อคืนนี่ฝัน
จ้า
มองเมื่อน่ะ
บ่
มองพระประธานมันดู
บ่
ฝัน อันมาสองเทื่อแล้วฝันสองเทื่อ เที่ยวก่อนเพิ่นฝันเนาะ เที่ยวก่อนฉันฝันเทิงพุ่นไง มันออก 106 แต่เป็นตีแม่นค่ะ
จ้า
ออกท้ายรถคันนี้พอดี
จ้า แม่นอีหลี
106
106 คุณแม่เรา
206
คุณแม่ถืกบ่ปะนี่
อันโอ้ยถึง20 บาทบ่คิดว่ามันจะออกตัวเก่าเนาะ
จ้า จ้า
106ออกอีหลี
ถืกสามโตเลยบ่ค่ะ
ทั้งสามตัวที่บอกเขาน่ะ
อ๋อ
มานอนอยู่นี่แหละเพิ่นฝันเนาะอันนี้ใช่นี่แหละฝันนี่แหละ
จ้า งวดนี้คุณแม่ฝันได้แล้วต่องวดเลยแม่นบ่ค่ะ
เรื่องพูด ฝันแล้วนี่เดี๋ยวมานอนเมื่อคืนแล้วมาฝัน
อืม
ฝันเห็นโลงสามโลงแล้วก็มีทองเต็มโลงแล้วก็มีเงินเต็มโลงแล้วก็มีแหวนเพชรเต็มโลงสามโลงเต็มเมิดสวดป้องป้องจังซี่อุ้ยฝันดีอยู่นี่ว่าเพิ่นให้เลขคือสิให้เลขแม่นเด้แม่นผู้ตีเป็นนี่นี่
จ้า จ้า
แล้วก็น่ะ 06
สิตีว่าจั่งใดล่ะบัดนี้
เอาโลงก็ต้องเป็นสามโลงกับสาม
จ้า
ถ้าเป็นเงินก็เป็นศูนย์เนาะ
จ้า
340
จ้า
ถ้าตีนะงวดนี้
จ้า
จะบ่โลดแน่ใจว่ามันสิถูกบ่ถูก
สา ธุเนาะ
จ้า
สาธุ เออ คุณแม่ตีแล้วคุณแม่ก็ซื้อเด้อ เสี่ยงโชค
จ้า
ค่าได้นั่น ค่ามีโชคมีลาภเนาะ
จ้าจ้า
ถ้านั่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นโผดภาย
จ้า
เฮาแฮ่งลำบากเนาะ
ค่ะ มาขายไอศกรีม
มานอนอยู่นี่เลย
แล้ว มานอนอยู่นี่ตอนเมื่อคืน
จ้า
มาฮอดกับเพิ่นก็ให้เขาไปนอนอยู่นี่หั่นล่ะ
จ้า
จะนอนนอกอันนี้เพิ่นก็เอิ้นเขาไปให้นอนในหั่นเพิ่นย้านหนาว
<laughs> บรรยากาศเย็นสบายเนาะแม่เนาะช่วงนี้เนาะ จ้า
จ้าเบิ่งอากาศแน่พุ่นน่ะ
อู้บรรยากาศดี
ดีเรียนเพิ่นพวกเฮา
<laughs> จ้าเอาโอเคแม่โอเคค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อู้พี่น้องค่ะซุ่มเย็นแฮง อันนี้กำลังก่อสร้างนะคะ กำลังก่อสร้างวิหารนะคะ โอ้ย พี่น้อง ขนหัวแม่นางตองอูลุก ขนหัวลุก บรรยากาศดีมากๆ ป๊าด เว่อร์สเตอร์รูดไปเข้าห้องน้ำตั้งแต่โดนๆ ตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปปานนี้บ่ได้ออกมาอยู่ 6 โมงครึ่งนะคะ ตองอูมาถึงนะคะ ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้อง FC แฟนคลับแฟนหมอลำได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ ไปแต่ละสถานที่ แต่ละสถานที่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้อะไรกินเนาะค่ะนั่น คุณพี่เพิ่นบอกห้องน้ำ ห้องน้ำห้องท่าอยู่หม่องนี้เด้อ อยู่ตรงนี้เด้อ ป๊าด แนวใดนี่ <laughs> เป็นจั่งใดมาฮอดมาถึงแล้ว เป็นจั่งใดค่ะ
โอ้ มันกำลังวัด กำลังสร้าง กำลังแปลงมาได้
มาให้ FC แฟนคลับเบิ่งแหน่ผู้ใด <coughs> โอ้ <coughs> โอ้
โอ้ <coughs> กินไอติมก่อนนะ
โอ้ ยังจะมากินไอติมแต่อันนั้นเช้าแท้บ่หนาวบ่
แนวมันผิดไข่กินดีแท้
<laughs> เอาโอเคค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนหมอลำ สำหรับคลิปนี้ แม่นางตองอูกะ ขอลาไปก่อน ขอให้มีโชค ขอให้มีชัย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ FC แฟนคลับแฟนหมอลำของแม่นางตองอู FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำๆ รวยๆ จ้า อยู่ดีมีแฮง ตลอดปีและตลอดไปจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ